หนึ่ง Ashera แมวพันธุ์ อาชีร่าราคา หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญหรือประมาณ สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ประวัติแมว Ashera แมวอาชีร่าเป็นแมวสายพันธุ์ใหม่ที่ถูกคิดค้นและผสมพันธุ์ขึ้นโดยบริษัท แคลิฟอร์เนียไบโอเทค ซึ่งได้นำเอาแมวป่าแอฟริกัน African Serval กับแมวเสือดาวเอเชีย Asian Leopard Cat และแมวบ้านมาผสมพันธุ์กันจนได้แมวที่มีหน้าตาดุดันคล้ายเสือดาวแต่ตัวเล็กกว่า แต่กระนั้นก็สูงกว่าแมวบ้านทั่วไป ลักษณะแมว Ashera แมวอาชีร่ารูปร่างคล้ายกับแมวบ้านทั่วๆไปแต่ตัวใหญ่กว่าและมีลักษณะคล้ายกับเสือดาว ถ้ามันยืนสองเท้าจะสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร มีอายุเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบห้า ปี น้ำหนักสูงสุดประมาณ สิบสาม กิโลกรัม อุปนิสัยแมว Ashera แมวอาชีร่าเป็นแมวที่เลี้ยงง่ายมาก เป็นมิตรมากไม่หนีหน้าไปไหนแถมยังร้องเหมียวเหมียวอ้อนอยู่บ่อยๆ และที่เด็ดสุดคือเปิดประตูก็ได้และยังผูกสายจูงให้เจ้านายพาไปเดินเล่นได้อีกต่างหาก มันจึงเหมือนสุนัขมากกว่าอะไรทั้งหมด